เออ
ยังดิ้นอยู่เลย
ดิ้นดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งอ่ะหาซื้อยากอยู่นะเนาะน้องนีเนาะ
ใช่
วันนี้ไปเจอนะทุกคน
เนี่ยน้องอ้ำถ่ายให้
ฮะ
ถ่ายให้คุณผู้ชมดู
อืม
ดุ้งดิ้งอยู่เลย
ไอ้ตรงยาง ขยางยางว่าเข้า ว่าทันยูซื้อตึก สวดดูได้
อ่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ
ไปเข้าไปยางลงเลย ตึง
อืมแค่นี้คือได้เลยอ่ะ ไม่อยากเชื่อ ใส่อีก สักหน่อยนึง ขึ้นปลาร้า แล้วก็เอาผักใส่เลยอ่ะถ่ายผักเอาผักมาที่พี่อ้ำดูผักนี่ นี่นะทุกคน นี่ ผักหวาน ใช่ไหม
ชะอม
ชะอมค่ะคนสวยพูดสิคะ ใบแมงลักใส่ทีหลังใช่ไหม
อืมกลิ่นหอมมากเลยท่านผู้ชม
น่ากินมาแล้วจ้า อุ้ย ว่าบาปน่ากินอยู่นะ อืมอร่อยอร่อยแล้ว อีกนิดนึงพี่อ้ำ ปลาร้าอีกนิดนึง แล้วก็เบาได้เลยใช่ไหม เบาเสร็จปุ๊บนี่อ่ะเห็นไหมคะนี่
Secret
ใส่เลยค่ะใส่เลยค่ะทุกคน อืม นี่ อู้ไข่เต็มๆเลยเนี่ยน้องนีดูดิ
ใช่
แต่ว่าเราไม่มีลูกพริกโดดไม่เป็นไรเนาะ ต่อด้วย นี่ ใบแมงลักจ้ะทุกคน เสร็จแล้วใครจะเป็นคนชิมคะ หืม
แม่เชียร์ชวนชิม
แม่แม่เอาถ้วยมา เดี๋ยวให้คุณยายชิมให้ดูนะจ๊ะเสร็จแล้วเนี่ย นอกไข่ประมาณนี้น้องนีเนาะไข่ประมาณนี้กำลังดี สวยมาก พอใบแมงลักไม่ต้องสุกมากกำลังดีแล้ว อืมอร่อย
ไปชิมไปชิมไปชิม
แม่ ถ้วยใหญ่จ้าตักไข่ถ้วยใหญ่อะแม่ ถ้วยใหญ่ ไปกินไปกินถ้วยถ้วยคุณแม่เนี่ยดูถ้วยไม่ใช่ค่ะถ้วยนี้ค่ะคุณแม่ค่ะมานี่ค่ะ อ่ะพี่อ้ำมาแต่ป้าแหม่มตักใส่นี่ตักมาให้คุณยาย นี่ ก็บอกเอาถ้วยมาตักกระถ้วยกระถ้วยน้อยเกินเห็นว่ากระได
ช่วยชิมไงแม่
โอ้ย นี่
นี่
ตักขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ
เออช่วยชิมได้ไหม
นี่ ดู
ยายจวน
ดูน้องนีดู
ไหน
เอาแต่ไข่เลยจ้านี่
ปาดแม่
นี่ไข่ล้วนๆนี่
นั่นแหละเหมาะสมแล้วถ้วยชิมอ่ะ
น้ำตาแตก
แม่ทำถูกต้องแล้ว
ป่ะพี่อ้ำตามมาจ้าตามมาอ่ะคุณยายอ่ะให้คุณยายชิมนะจ๊ะนี่ ยอด
อืม
สดอันนี้ห้องเนี่ยอ่ะ
อืม โอ้โห
มือสั่น อ่ะซูม
โอ้ย อ่ะ
<laughs> แม่ทำดีๆดิ
เรา ย่าไม่เป่า
ย่าทำไมไม่เป่าอ่ะอืม
ร้อนร้อน อู้
เออแตกในปากเลยใช่ไหม
อืม
หลับตาปีเลย เป็นไง
อร่อยแซ่บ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 
เออซูมนี่อ่ะเออฝากติดตามคุณยายด้วยนะคะอ่ะชิมดีๆคำนี้คุณยายเอาตักแต่ไข่เลยยายตักตะไคร้ไปเลยเออตักเยอะๆนี
เจ้าฝ่ายอบนี่มันฮ้อนเนาะเห็นว่ากัน
่ เอออ่ะนี่อ่ะ โอ้ยนอสู
ย่าไม่เป่าอีกแล้ว
ฝาปิดหม้อฉันไปไหนวะน้องนี
แซ่บหลาย
โอ้ยอันนี้ไม่ได้
แซ่บหลาย
ฝาปิดหม้อพี่แหม่มไปไหนวะ
ฮ้อน อืม
ฮะไหนไหนไหน
โบกมือ bye bye ท่านผู้ชม bye bye